อ๋อวันนี้เราเป็นสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนเรากลายเป็นแมงมุมกันแล้วนะครับนี่ต่อตอปิโดตัวดำเลยนี่เห็นไหมแกรดดี้ตัวสีน้ำตาลนะครับแล้วก็เหล่าแฟนคลับมาเล่นด้วยดูเยอะมากๆเลยอ่ะเดี๋ยว เจ้าหมีไปไหนเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้เดี๋ยว
เอ๊ะ
เจ้าหมีตัวขาวนี่ไงนี่
บอดี้อยู่นี่บอดี้อยู่นี่
ขาวมากเลย
เขียวโดดอยู่เนี่ย บอดี้เนี่ยบอดี้
อ๋อวันนี้เราจะมาปล่อยใยแมงมุมกันเพราะวันนี้ฉันจะมีเยื่อใย โอ้เงี้ยวมาเลยว้าวเป็นไงปล่อยใยแมงมุมได้นะครับสุดยอดมากนี่เราต้องข้ามไปฝั่งโน้นใช่ไหมวู้ อ้าวไม่ถึงอ่ะมันต้องใช้แรงเหวี่ยงโมเมนตัมใช่ไหมทุกคนฮึบ
กระโดดไปนิดนึงกระโดดไปข้างหน้านิดนึงแล้วก็ปล่อยใย
ฮึบ นี่ ถึงแล้วเป็นไงเก่งไหมล่ะแล้วอันเนี้ยไปฝั่งโน้นใช่ไหมไปพวกเราวู้ วู้ฮู้ นี่ฉันปล่อยยายเก่งนะข้างบนฮึบอ๋อ ติดติดเฮ้ยกลับก่อนกลับก่อน <laughs> กลับก่อนไปฮึบนี่ checkpoint มันต้องกด Q ปล่อยใยออกนะครับแล้วก็ถ้ากดคลิกเนี่ยมันก็จะเอาใยไปติดสีเขียวตรงนี้มันไม่สามารถปล่อยใยได้อิสระนะฮึบไปแล้ววู้ วู้ วู้ โอ้โหสบายมาก checkpoint มาแข่งกันใครไปได้ไกลวะ เอาตกอ่ะแล้วจะกลับยังไงอ่ะ
เหมือนจะต้องเริ่มใหม่เลยนะจอจอจอปีโด
แต่ว่ามันมี checkpoint นะมันต้องหาวิธีแป๊บนึงนะอ๋อทุกคนวิธีการที่จะมาเริ่มต้นตรง checkpoint ตรงนี้นะครับก็คือให้เราเนี่ยกด reset character นะครับมันก็จะกลับมาที่จุด checkpoint ล่าสุดที่เราเหยียบเลยแต่ว่าอย่าไป checkpoint อันที่อยู่อันแรกนะระวังด้วยอย่างเนี้ยตกลงมาปึ๊บแล้วก็กด reset นะครับ character มันก็จะกลับไปข้างบน RIP lift เห็นไหมกลับมาที่จุด checkpoint ที่เราเช็คไว้มาจุดนี้ต้องผ่านให้ได้เฮ้ยจะไป
ตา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 พี่ต่อรถด้วย
ไม่ได้อะเจ้าหมีเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบได้ละโยกเฮ้ยปุ๊บโอเคเฮ้ย
ไปด้วยไปด้วยมาแจ๋วงาแมงมุมไงแม่ของเราอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ เราเป็นแมงมุม เราเป็นแมงมุมสไปเดอร์แมน
อาจะไปหาแม่แมงมุมมาแม่แมงมุมไปไหนอ่ะ
นี่ทางนี้ทางนี้ฮึบ
ทางไหนไปด้วย
นี่ข้ามมาฝั่งนี้เจ้าหมีเนี่ย
อาจารย์ด้วยยายาด้วย
อ้าว โหนมาโหนมาโหนมา อุ้ย อุ้ยทำได้ไงอะ
มีจริงก็อย่างเงี้ยบอกไว้ก่อนเลยเบ้
เฮ้ยแล้วฉันจะไปยังไงอ่ะ
แกก็ต้องโหเข้าใจเปล่าเข้าใจเปล่าฮะ
นี่โหนยังไงอ่ะโหนกระแสได้ปะ
นี่แกไม่ได้เดี๋ยวเป็นเรื่อง
<laughs> นี่โหนไปฝั่งนู้นมันไม่ขึ้นน่ะอันเนี้ย
แกต้องโหนแบบโมเมนตัมเข้าใจเปล่ายิ่งแกหันหน้าไปทางไหนมันก็จะไปทางนั้นเข้าใจเปล่า
จริงเหรอ
จริงๆมันสามารถหันแบบไซโค้งได้อะ
หรอโอเคพอได้ละรู้ละ
ไหน
อันนี้ไปฝั่งนู้นวืบ
วู้
เหมือนแรงไม่พอเลยอ่ะ
ต้องกระโดดด้วยมันเตี้ยไปต้องกระโดดด้วย
อ๋อเหรอ
ใช่เนี่ยโอ้เนี่ยขนฟู่เนี่ยใกล้แล้ว
ว้า โอ้โห
นี่ไปอยู่ฝั่งนู้นก่อนไปอยู่ฝั่งเขียวก่อนแล้วก็โยกมาฝั่งนี้
อ่ะจะดูซิว่าตรงนี้ผ่านไหม วู้ เฮ้ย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 โมเมนตัมโมเมนตัมเวียง เวียงขึ้นอู้เจ้าหมี
ไอ้เยวชูชูตาตาตาปิตาจูจู ยิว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 นิดนึงนิดนึงนิดนึง
เฮ้ยเกือบถึงแล้ว เฮ้ยเกือบถึงอีกนิดเดียว
ว้าวนิดนึงนิดนึงนิดนึง
เฮ้ยเอ้ยจึ๊บ
ยัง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 
ฮึดเวียง ฮึบ เย
เย้
้
ฮ่าฮ่าไปเหยียบ checkpoint เร็วเร็วเร็ว
เหยียบก่อนเหยียบก่อนมา
นี่นี่นี่
ไปไหนต่อเจ้าหมี
นี่ข้างบนข้างบนเห็นไหมกระโดดกระโดดข้างบนมาตรงนี้เร็ว
ข้างบน นี่เหรอ
จึงใจยาวใจยาวใจยาว
มาเร็วเจ้าหมี
ถึงฮ่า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 เดินมา
โอเค
รอด้วยรอด้วยกำลังไปตามหลังไปอยู่รอด้วยรอด้วย
เลย อะไรยาวเยวรอเจ้าหัวลูกชิ้นก่อนเร็ว
นี่นี่นี่ นี่รอด้วยรอด้วย มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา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 
โอเคตรงนี้แหละ
ตรงไหน
ยี่ยี่ยี
โอ้
่
โอ้เดี๋ยว
ฮ่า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 
สายมันยาวไปอ่ะ
แต่ต่อตอปิโดแกต้องกระโดดก่อนแล้วค่อยโหนตะลิงมันจะทำให้ฉายชันใช่
จริงเหรอ ฉันติดอ่ะเดี๋ยวนะขึ้นมายังไงอ่ะ
อีกเหรออีกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ติดแล้ววืบฉันต้องกลับขึ้นไปให้ได้ตอนนี้สายมันยาวเดี๋ยวนะต้องหาวิธีโมเมนตัมเอียงได้ไหมเอียงวืบจุ๊บไม่ได้อ่ะอย่าบอกนะว่าต้อง reset กลับอ่ะตรงนี้ต้องสายสั้นๆใช่ไหม
ใช่สายชัน
ใช่ใช่
นี่
เอ้าเจ้าหมีแกข้ามไปฝั่งนู้นเหรอ
ใช่มันต้องมาตรงนี้ตรงนู้นมันไปไม่ได้
นี่มานี่แล้ว
นี่จริงก็ไปได้อะ
นี่ไงมันมาได้เนี่ยเจ้าหมีวู้อุ๊ยข้ามมาแล้ว
โอ้
แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ไปฝั่งนู้นใช่ไหม
อยากจะเป็นสไปเดอร์แมน
ฮึบนี่เดี๋ยวนะตรงนี้ไม่มี checkpoint หรอเฮ้ย
เหมือนจะไม่มี checkpoint เลยนะเราต้องข้ามแบบแฟร์ๆแล้วอุ้ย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 เกือบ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 
โอ้โห หุยหุยหุย
ไปให้มีข้ามหน่อย
เกือบเกือบ ไปเลยหมีโชว์ skill หน่อย
มันติดเจ้าหมี
แป๊บหนึ่ง
วืบ
นี่ไงข้ามแล้ว
เดี๋ยวนะ
มาแล้วมาแล้วอยู่กับหมีแล้วอยู่กับหมีแล้ว
อ่ะมันต้องเหมือนแบบเข้า
เฮ้ย ได้แล้ว
ยาวๆแล้วก็กระโดด
เย
เก่ง่มากเจ้าต่อตอร์ปิโด
ขึ้นเนี่ยเข้าใจปะ
อันนี้ไปฝั่งนู้นเหรอ
อ้าว
วู้ฮู
ไปนี่เรา
้
ต้องมา save ตรงนี้ก่อน
โอ้ต้องไปฝั่งตรงกลางนี้เฮ้ยปล่อยโอเค แล้วก็ข้ามมาตรงนี้ข้างบนเวียงฮึบโอเคขึ้นมาได้แล้วโอ้ไม่มี checkpoint ด้วย
ไม่มีไม่มีไม่มี
โอ้โหตรงนี้อันตรายสุด
ระวังนะ อันนี้ยากเลยอันนี้ระวังด้วยยากเลย
ๆต้องไปฝั่งนู้นก่อนใช่ไหม โว้ ฮึบโอเค
ชาด้วย
นี่ฉันว่ามันจะเป็นจังหวะเหวี่ยงปล่อยใยแล้วก็กดใยอีกรอบอ่ะเห็นด้วยไหม
ไอ้อะไรพวกแก
มันไม่มีที่เหยียบ
ไอ้บ้าไอ้พวกบ้าฉันจะฆ่าพวกแก จังหวะเหวี่ย
เหวี่ยงอันนี้คืออารมณ์เหวี่ยงหรืออะไรเนี่ย
จังหวะเหวี่ยงไงเหวี่ยงไงจังหวะเหวี่ยง
โอ้
ติดอ่ะหนูติดหนูติดหนูติดอ่ะ
บอ
เดี๋ยวนะไปฝั่งนู้นเหรอมันไม่มีทางที่ดีกว่านี้เหรอไป
นี่ไต่มาตรงนี้ตรงนี้ตรงฉันนี่
อ๋อ ยากน่าดูเลยเดี๋ยวนะ เหวี่ยงฮึบเฮ้ยได้แล้วโอเคเหวี่ยงมาฝั่งนี้แล้วก็เกาะอันนี้ใช่ไหม มา ฮึบ checkpoint เย้ แล้วก็อันนี้ฮึบเฮ้ยหน้าผาโอ้สีแดงเดี๋ยวขอใหม่ตั้งหลักใหม่แป๊บนึง ฮึบ ว้าว โอ้ยตรงนี้ฉันต้องผ่านให้ได้โอ้ จืดโมเมนตัมมาฮึดขึ้นมาเฮ้ยเดี๋ยวแสดงให้ดูว่าปีเตอร์พาร์เกอร์ของจริงจะเป็นยังไงเฮ้ยจะถึงแล้วใจเย็นปีเตอร์พาร์เกอร์ข้างล่างมันเป็นลาวาปีเตอร์พาร์เกอร์ ปีเตอร์พาร์เกอร์ไม่ไป <laughs> เดี๋ยวขอใหม่แป๊บนึงเอ้ยจึ๊บเฮ้ยจะถึงแล้วมันติดตรงเนี้ย
ว่าไงจ้าตาตาพี่โด
อ้าว คือตอนนี้ปีเตอร์พาร์เกอร์ติดตรงนี้ <laughs> ไปไงอ่ะเจ้าหมี
นี่ขอใช้ยิงก่อนแป๊บหนึ่งปุ๊บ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 กระโดดกระโดดกระโดด
คือ อ๋อมันต้องกระโดด
นี่
ด้วยใช่ปะ
ใช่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 กระโดดตรงนี้ด้วยนี่แล้วก็มาตรงนี้นี่ระวังนะระวังมันลื่น
ว้าปีเตอร์ปาร์เกอร์ตกแล้วโอ้โหตกอีกแล้วอ่ะ ฮึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลื่นลื่นเฮ้ยลื่นลื่น เฮ้ยนะถ้าตรงนี้มันเป็นน้ำแข็งเหรอเราสามารถพักได้ไหมพักตรงนี้ฮึบเฮ้ยพักได้แล้วเราก็ปล่อยโอเค จีเนียสสุดๆเรามาพักตรงนี้นะครับแล้วก็ค่อยไปหยิบตรงนู้นแล้วก็ไป ว้าวว้าข้ามมาได้แล้วอ๋อพักข้างบนไม่ต้องไปตรงน้ำแข็งก็ได้แล้วเราก็ตรงนี้ข้างล่างเหรออันนี้ทำไงอ่ะไปฝั่งนู้นใช่ไหม
ต้องโดดสูงๆก่อนแล้วค่อยขึ้นไปนี่สูงๆก่อนเดี๋ยวมันไม่ขึ้น
สูงๆตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ระวังเดี๋ยวมันไม่ขึ้นอย่าตกลงไปนะตกลงไปจบเลย
จริงเหรอ
จริงต้องใส่สั้นๆด้วยใส่ยาวไม่ได้อะบอกไว้ก่อนเลย
เออ เออจริงด้วยแฮะเนี่ยสายยาวไม่ได้สายสั้นๆเหรอถ้าเหวี่ยงอ่ะ
เหวี่ยงเหรอเหวี่ยงเหวี่ยงก็หงุดหงิดอ่ะ
คนละเหวี่ยงกันถ้าเราเหวี่ยงแบบโค้งอะ เหวี่ยงแบบโค้งเฮ้ยเหวี่ยงแบบโค้งปีเตอร์พาร์เกอร์ของจริงฉันละของแท้เฮ้ยมันไม่ได้จริงเนี่ยต้องทำตามสูตรที่เจ้าหมีบอกสายต้องสั้นๆไว้ก่อนโอเค ฮึบเฮ้ยได้แล้วโอเคแล้วตรงเนี้ยห้ามตกลงไปโอ้โหข้างล่างเป็นหลุมศพ <laughs> หลุมศพแบบบุ๋มใช่ไหมต้องมาฝั่งนี้โอเคได้เลย
สั้นๆไว้เดินสั้นๆไว้สั้นๆ
สั้นๆไว้ได้เลยเฮ้ยกระโดดเฮ้ยได้แล้วมาอ้าวเจ้าหมีคูบาดิอยู่นี่ใช่ไหม ฮึบเฮ้ยไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปไต่ไงอ่ะเดี๋ยวนะ
ค่อยวนค่อยๆวนค่อยๆวน นั่นแหละ
มันขึ้นได้แล้วว่าอะไรอ่ะ
ไม่น่าเลย โอ้ยเรียบร้อย
จะร้องอะไรเราไม่ได้ตายจริง
เดี๋ยวได้ร้องแน่
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลง
เจ้าหมีฉันมาแล้ว
เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวรีบโดดมาสิ
ฮึบ อันนี้ต้องขึ้นไป
เข้าใจนะใช่
อันนี้ต้องห้ามตาย ได้แล้ว
เก่งเก่งมากเลย
แล้วเนี้ย
เก่งกว่าแมงมุมนิดนึงอันนี้ไม่รู้
<laughs> อันนี้เอาไงอะ
ไม่รู้ตายบ่อยแล้ว
ใช้สายยาวเหรอ
สายสั้นน่ะ
ขึ้นไม่ได้อ่ะ
ยังไงโอ้มันขึ้นไม่ได้อ่ะอยู่มานานแล้วตายไปตั้ง 10-20 ตัวไม่เคยมีใครผ่านมาเลยเนี่ย
หรอ หรอนี่ใครผ่านตรงนี้บ้างของเราแฟนคลับช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อย
ใช่ มีใครผ่านตรงนี้คอมเมนต์มาหน่อยผ่านไม่เป็น
เออตรงนี้ผ่านยังไงอ่ะเดี๋ยวนะประเด็นคือกลับยังไงก่อน <laughs> อุ้ยเจ้าหมีไปแล้ว
ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ ไม่อยากโดดมาเยี่ยวอ่ะ
กลับมาเจ้าหมีกลับมากลับมา กลับมาให้ได้กลับมาให้ได้เจ้าแมงมุมตัวน้อย spider หมี spider หมี spider หมี
ไปไม่ได้
ทำไงอ่ะ
ช่วยพี่ด้วย
เอ้าเจอใครเนี่ยหน้าคุ้นๆ
อะไรกันเนี่ย
ช่วยด้วย
ฉันไม่กล้าโดดเลยอ่ะได้ไงตกลงไปละ หรือว่ามันต้องกระโดดใกล้ๆหรอไม่ได้นี่เฮ้ยเจ้าหมีอีกนิดเดียวโค้งอ๋อโค้งหมุนโค้งเออโค้งนั่นแหละโค้งอย่างนั้นเออโค้งเออ
เกือบลื่นเกือบลื่น
เฮ้ยหรือว่ามัน
โทษนะ ช่วยด้วย
โอ้โห
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่ช่วย
ช่วยเขาด้วยตัวเอง
อย่างนั้นปล่อยเชือกเถอะ
เราอาจจะยังมีเยื่อใยกันอยู่ก็ได้นะ
คนดูฉันลืมเปลี่ยนสีอ่ะแป๊บหนึ่งนะ <laughs> มันเหมือนติดบั๊กนิดนึงนะครับนี่กลับมาเป็นสีดำแล้วอันนี้ถ้าเกิดด้านหลังได้ปะเจ้าหมีแล้วเราเหวี่ยงยาวไปนู่นอ่ะ
ลองดูดิทำได้ตบมือให้เลย
เหวี่ยงโอ้จะได้ไหมเนี่ยได้เหรอมันได้จริงเหรออย่างเงี้ยเฮ้ยไม่แน่ถ้าฉันปล่อยคิวเดี๋ยวขอลอง เฮ้ย ไม่ได้อ่ะแล้วทีนี้งานหยาบละ <laughs> งานหยาบแล้วเจ้าหมี
อย่าไป
เอาล่ะทุกคนเราก็ค้างไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไม่สามารถที่จะข้ามไปได้นะไม่รู้ทำยังไงนะครับใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกกันได้หรือว่าใครสามารถผ่านได้คอมเมนต์บอกได้นะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปเท่านี้ปะแม่มุมรวมพลังกันเกาะมือกันไว้
ไปแล้ว
บายบายทุกคน
ไปเถอะ bye bye ทุกคน bye
เปลี่ยน map แล้ว
บ๊ายบาย
bye
บ๊ายบาย